ก็วิ่งแซงป๊อกแป๊กอีก เข้าไปเข้าไปเข้าไป ไปสิครับไปสิครับ ไอ้ตีเนี่ย รักษาตัวรอเลยก็ได้ ดูซิป๊อกแป๊กจะรอดได้หรือเปล่านะครับเรา ยอมสละตัวเองสักขนาดนี้นะครับ โอเคครับผมเกิดสวยครับ จุดเกิด hunter อยู่บนเรือครับไม่รู้เขาจะเกิดหรือเปล่า จะดับจับจะดาผู้ล่าอยู่ใกล้ฉัน เอางงงงงงไปแล้วครับ ขอโทษหาไม่เจอหาเราไม่เจอ ไปไหนวะเอ๊ะ ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายระวังรอบตัวให้ดีครับผู้ล่าหาเราไม่เจอ เอ๊ะหายไปแล้วนะตอนนี้ ตังค์ไม่พอซื้อของครับ ไม่พอซื้อวิ่งเร็ว ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายระวังรอบตัวให้ดี รักษาตัวเองก่อน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับน้องทนาย สามพันห้า น้องป๊อกแป๊กถูกจับแล้วครับผมค่อนข้างขอโทษเราพา ไม่ใช่ สวบ ไปสิครับผมรออะไร เราพา hunter ออกจากเพื่อนนะครับ มาตั้งไกลเทเลกลับ ซ่อมครับเราอะ เขาก็อยากให้เสร็จเร็วๆเรายังจะส่งข้อมูลกลับอีกนะครับผม เขาจะเชื่อมไปไหนดีกว่า โอ้โหบนเรือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับด้านโน้น ช่วยยากอะครับป๊อกแป๊กอะ hunter ตามแน่นอนครับ ช่วยตอนใกล้เต็มหลอดครับผม จุ๊บจับ จุ๊บจับ เราก็วิ่งแซงป๊อกแป๊กอีก เข้าไปเข้าไปเข้าไป ไปสิครับไปสิครับ ไอตีเนี่ย รักษาตัวรอเลยก็ได้ ดูซิป๊อกแป๊กจะรอดได้หรือเปล่านะครับเรา ยอมสละตัวเองสักขนาดนี้นะครับ โอเคครับป๊อกแป๊กหลบไปครับเฟสท้ายหลบไป โอเคครับป๊อกแป๊กรอดครับผม ป๊อกแป๊กดูแลตัวเองกันครับอย่าเพิ่งซ่อมเดี๋ยวโดนจับได้ ทหารรับจ้างล้มครับทหารรับจ้างอย่าพาเพื่อนไปหาป๊อกแป๊กนะ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับแปดสิบสี่ แปดสิบสี่ จุดช่วยทหารรับจ้างก็ได้นะครับ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนยังไม่บินนะครับไปช่วยเพื่อนคนนั้นอ่ะใครอ่ะ ช่วยเพื่อนสิครับเพื่อนรอจุดแล้วดูเพื่อนด้วยเครื่องเตรียมพร้อมแล้วครับ ส่วนเราก็ นิ่งกิ๊บ จุด ไปครับผม ไปกันยาวๆ ไปกันยาวๆผู้ลาอยู่ใกล้ฉันขอโทษด้วย ฮันเตอร์มานะครับ ไปกันยาวๆออกไปปีนเลยอย่างนั้นละเราอะ ชุบชับ ไปครับผมไปไปไปขึ้นเรือให้ได้ โอ้โหเท่สวยงามตามทองเรื่อง เขาไปไหนอะ เขาตามมาทางนี้ครับ ทางลับอยู่ตรงไหนครับทางลับเปิดแล้วอยู่ตรงโน้นครับผม ผู้ล่าอยู่ใกล้ตัวฉัน ตะขอหมดแล้ว ตียังไม่โดนครับผม บล็อกให้ทีบล็อกให้ทีขอโทษครับออกแล้วไม่ออกไม่ได้ออก เราอะถ้าไม่ออกไม่ได้ออกนะครับ ช่วยได้เท่านี้จริงๆครับผม ก็อยากยื้อมากกว่านี้นะครับแต่ว่ามันไม่ได้จริงๆครับไปท่อครับไปท่อ บล็อกแป๊กบล็อกให้เพื่อนครับมีปืนกันไหมมีปืนกันหรือเปล่า น้องจะไปยังไงอะ สู้ๆครับ ไปเลยครับ hunter ปุย อือหือน้องนักเชิดหุ่น ถ้าน้องนั่งนี่คือรออีกนานนะครับนานมากอะ น้องป๊อกแป๊กรอดนะครับ ขวัญใจมหาชน <laughs> เพื่อนยอมนั่งเก้าอี้สองคนเพื่อให้น้องรอดอะยืนบล็อกประตูกันนะ <laughs> น้องอยู่ไหนเนี่ยป๊อกแป๊กเรา คือต้องไป มันก็น่าเสี่ยงช่วยนะครับ hunter ตาแดงหมดยังขอดูก่อน มองไม่เห็นนะครับ hunter น่าจะตาแดงหมดแล้วนะครับ เพราะว่า hunter เองก็จู๊กับเรานานอยู่นะครับผม หมายถึงว่าหลังจากที่ แยกกันอยู่ดีไหมเพราะว่า hunter เขามีหนวด ปลาหมึกเขาหาเจอนะครับ นั่นไงเจอกระจกไม่ใช่เจอน้ำแข็งแล้วนะครับ จะช่วยได้หรือเปล่าครับมีปืนกันไหม ต้องแยกกันครับแยกกันโดนตีคนละทีสองที พับไม้ โดนตีก็ต้องโอ้โหน้องใช้หุ่นเร็วไปนิดนึงนะครับ นักเชิดหุ่นคานคานอย่ารักษาคานคานเลยคานเลย โอเคครับน้องออกได้ครับผม น้องไม่คานนะครับคือมันก็ไม่ได้ใกล้อะแต่มันก็ สถานการณ์มันดีกว่านะครับ ยอมโดนตีครับยอมโดนตีฮันเตอร์จะสั่งหนวดไม่ได้ คือถ้าโดนตีก็ต้องเช็ดเลือดอะนะ